สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับใน อี พี นี้เป็นอีกหนึ่งเคสล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้นไม่นาน ที่หลายๆคนคงจะเคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับเครื่องบินของ Air Asia เที่ยวบินที่ QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ที่ขาดการติดต่อไปอย่างกระทันหัน ระหว่างบินอยู่ในมหาสมุทร ซึ่งวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมานั่งเกาะขอบเบาะติดแถวหน้า ย้อนเวลาไปยังเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงกับเครื่องบินลำนี้กัน ท่ามกลางวิกฤตสภาพอากาศที่เลวร้าย และการบินอยู่กลางมหาสมุทร เหตุการณ์ของเครื่องบินลำนี้จะเป็นยังไงต่อเรามาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ และเช่นเคย ก่อนจะฟังเรื่องราวใน อี พี นี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเราเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป อ้าว ถ้าพร้อมแล้ว มาย้อนเวลาไปพร้อมกันได้เลย เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เที่ยวบินของสายการบินอินโดนีเซียแอร์เอเชีย เที่ยวบินที่ QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ใช้เครื่องทะเบียนแบบ พี เค เอ เอ็กซ์ ซี เป็นเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ เตรียมออกเดินทางพร้อมผู้โดยสารทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า คน โดยแบ่งเป็นผู้โดยสารผู้ใหญ่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน เป็นเด็ก สิบเจ็ด คน และทารก หนึ่ง คน ทั้งนี้เที่ยวบินนี้มีนักบินทั้งสิ้น สอง คน คือกัปตันอิริยันโต ผู้มีชั่วโมงการบินมากถึง สองหมื่นห้าร้อยสามสิบเจ็ด ชั่วโมง และเฉพาะเครื่อง Airbus เอ สามสองศูนย์ นั้น เขามีชั่วโมงการบินอยู่ที่ สี่พันหกร้อยแปดสิบเจ็ด ชั่วโมง โดยเขาเคยเป็นนักบินในกองทัพอากาศมาก่อน และเคยบินให้กับสายการบินศรีวิจายาแอร์ ก่อนจะมาทำงานกับอินโดนีเซียแอร์เอเชีย ส่วนนักบินผู้ช่วยคือเรมี่ เอมานูเอล เพเซล สัญชาติฝรั่งเศส ผู้มีประสบการณ์การบินทั้งสิ้น สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ชั่วโมง และเฉพาะเครื่อง เอ สามสองศูนย์ นั้นมีประสบการณ์ทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ชั่วโมง มีลูกเรือทั้งสิ้น สี่ คน และวิศวกรทางอากาศยานอีก หนึ่ง คน รวมแล้วลูกเรือและนักบินทั้งสิ้น เจ็ด คนบนเที่ยวบินนี้ เส้นทางบินจากเมืองสุราบายาที่เป็นเมืองใหญ่อันดับสองของประเทศอินโดนีเซีย ในจังหวัดชวาตะวันออก เมื่อเวลาตีห้าสามสิบห้านาที โดยมีจุดมุ่งหมายอยู่ที่ประเทศสิงคโปร์ โดยมีกำหนดการลงจอดที่สิงคโปร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาที และในเวลาต่อมาเครื่องบินลำนี้ก็ take off ตามปกติ เส้นทางดูเหมือนจะไม่มีอะไร แต่ในขณะนั้นกัปตันตรวจพบสภาพอากาศที่ไม่ปกติ พบพายุในเส้นทางการบิน ในขณะที่เครื่องบินอยู่ที่ระดับความสูง สามหมื่นสองพัน ฟีต กัปตันขออนุญาตหอบังคับการบิน เพื่อบินไต่ระดับหนีพายุขึ้นไปที่ความสูง สามหมื่นแปดพัน ฟีต เพื่อหลบพายุดังกล่าว แต่หอบังคับการบินไม่อนุญาต เนื่องจากในเวลานั้นมีการจราจรหนาแน่นทางอากาศ จนกระทั่งกัปตันต้องขออนุญาตหอบังคับการบินเป็นรอบที่สอง จึงได้รับอนุญาตให้บินไต่ระดับขึ้นไปที่ความสูง สามหมื่นแปดพัน ฟีต ซึ่งระยะเวลาการขอนั้นห่างกันราวๆทั้งสิ้น สี่ นาทีโดยประมาณ แต่แล้วเครื่องบินลำนี้เกิดการขาดการติดต่อกับหอบังคับการบินไปในเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาที และพบว่าเครื่องบินนั้นไต่ระดับอย่างรวดเร็วมากๆ เพื่อหลบพายุในระยะกระชั้นชิดทั้งทั้งที่ปกติแล้วเครื่องบินพาณิชย์จะไต่ระดับด้วยอัตราไม่เกิน ส องพันห้าร้อย ฟุตต่อนาที และอ้างอิงจากจอเรดาร์ของหอบังคับการบินแล้ว ตัวเครื่องบินนั้นไต่ระดับไปจนถึง สามหมื่นหกพัน ฟีต ก่อนจะหายจากการติดต่อไป ซึ่งหลังจากการสูญหาย เจ้าหน้าที่จากหลากหลายประเทศ ทั้งอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ และจีน ได้รวมกันออกค้นหาเครื่องบินที่หายไป โดยได้ส่งเรือและเครื่องบินเพื่อช่วยกันติดตามหา จนกระทั่งในวันอังคารที่ สามสิบ ธันวาคม ก็ได้มีการยืนยันว่าพบเศษซากส่วนหนึ่งจากเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ สองร้อย ลำนี้ รวมถึงพบศพผู้เสียชีวิตเบื้องต้น สาม ราย ในน่านน้ำบริเวณช่องแคบคาริมาตา ในทะเลชวา ห่างจากเมืองปังกาลันบุน บนเกาะบอร์เนียว ซึ่งเป็นจุดที่นกเหล็กลำนี้ขาดการติดต่อไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ราวๆ หนึ่งร้อยสิบ ไมล์ทะเล แต่การปฏิบัติการค้นหานั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก เนื่องจากกระแสน้ำที่ปั่นป่วน และสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย จนในท้ายที่สุดแล้ว ทางการอินโดนีเซียต้องยุติการค้นหาในวันแรก จากนั้นได้มีการพบศพเพิ่มเติม โดยนักบินที่ออกค้นหาได้เปิดเผยเรื่องราวของสภาพศพอันน่าสลดใจ ก็คือเรือโทไตร โวโบโว นักบินผู้ช่วยจากกองทัพอากาศที่ขับเครื่องบิน Hercules ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เขาได้เล่าถึงนาทีที่เห็นศพลอยอยู่กลางทะเลชวาว่า ในตอนที่เขาพบซากเครื่องบินและศพลอยอยู่ในทะเลชวานั้น เขาพบศพกลุ่มแรกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ศพ แต่เขาพบว่าหนึ่งในนั้นมีสามศพที่ยังคงอยู่ในสภาพจับมือกันลอยอยู่ในน้ำ นอกจากนี้ยังพบชิ้นส่วนจากเครื่องบินหลากหลายอย่างลอยเกลื่อน ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทาง ทุ่น ชิ้นส่วนของเครื่องบินสีดำ แดง และขาวเป็นต้น นอกจากนี้ยังมีกระแสไวรัลในโลกโซเชียล หลังจากมีการเปิดเผยเรื่องราวของผู้เสียชีวิตก็คือ ไครูนิซ่า ไฮดา ฟาวซี แอร์โฮสเตสสาววัย ยี่สิบสอง ปี หนึ่งในเหยื่อของเครื่องบินตกลำนี้ หลังจากมีผู้ที่นำรูปที่เธอโพสต์ก่อนเกิดเหตุ สอง สัปดาห์มาเผยแพร่ต่อ โดยเป็นรูปถ่ายของเธอ ที่เผยให้เห็นข้อความที่แปะบนกระจกเครื่องบินว่า ฉันรักคุณจากความสูง สามหมื่นแปดพัน ฟุต โดยไครูนิซ่า หรือนิซ่า ได้อัปโหลดภาพนี้ขึ้นบนอินสตาแกรมของเธอ เมื่อประมาณ สอง สัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ ซึ่งปกติแล้วตัวเธอเองก็มักจะถ่ายรูป อัปโหลดชีวิตประจำวันอยู่เป็นประจำ แต่เมื่อมาเกิดเหตุครั้งนี้ ทำให้เป็นเรื่องน่าเศร้าสลดที่ได้รับความสนใจขึ้นมา ในฐานะภาพถ่ายที่สร้างความสะเทือนใจให้กับคนทั่วโลก การค้นหาล่วงเลยไปจนวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หน่วยค้นหาและกู้ภัย แห่งอินโดนีเซีย หรือหน่วยบาซานาส ก็สามารถกู้ศพผู้เสียชีวิตได้แล้วทั้งสิ้น สี่สิบสาม ศพ มีการยืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิตได้ ยี่สิบห้า ราย และสุดท้ายมีการ confirm ว่าเที่ยวบิน คิว แซด แปดห้าศูนย์หนึ่ง ของสายการบินแอร์เอเชียอินโดนีเซียนั้นมีผู้เสียชีวิตรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย ไม่มีใครรอดชีวิต แต่ระบุสาเหตุที่แน่ชัดยังไม่ได้ จนกว่าจะพบอุปกรณ์บันทึกการบิน หรือกล่องดำอย่างน้อยหนึ่งกล่อง และในช่วงแรกของการเกิดอุบัติเหตุครั้งนี้นั้น ยังไม่มีการค้นหากล่องดำเจอ ทำให้ผู้เชี่ยวชาญต่างคิดทฤษฎีต่างๆมากมาย ที่อาจเป็นสาเหตุทำให้เจ้า QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ต้องพบจุดจบลง โดยมีทฤษฎีความเป็นไปได้ดังนี้ เราจะลองเสนอข้อมูลให้เพื่อนๆได้คิดตามกันไปใน อี พี นี้นะครับ ข้อ หนึ่ง เกิดภาวะ Aerodynamic Stall ขณะที่เครื่องบินบินเข้าไปในพายุ Aerodynamic Stall เป็นคำอธิบายที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดว่า Airbus เอ สามสองศูนย์ สองร้อย ลำนี้บินเข้าไปในเขตพายุ และเกิดอาการ stall หรือร่วงหล่น สูญเสียความสามารถในการยกตัวและเครื่องบิน ซึ่งอาจเกิดได้จากการที่เครื่องบินประสบกับกระแสลมที่เคลื่อนตัวขึ้นด้านบนอย่างกระทันหัน การ stall ถือเป็นเรื่องโชคร้ายสำหรับนักบินและผู้โดยสาร แต่ในกรณีปกตินักบินส่วนใหญ่จะสามารถเพิ่มความเร็วในขณะที่จมูกเครื่องบินตกลง และทำให้เครื่องบินกลับมาบินต่อได้ แต่คำถามก็คือเหตุใดเจ้าเครื่องบินลำนี้จึงไม่สามารถฟื้นตัวจากอาการ stall ได้ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อว่าตัวเครื่องอาจมีปัญหาได้รับความเสียหายจากพายุทำให้นักบินไม่รู้ตัวว่ากำลังอ่านค่าความเร็วหรือเส้นทางการบินที่ผิด บางก็เชื่อว่านักบินนั้นพึ่งพาระบบอัตโนมัติมากเกินไป และไม่ได้รับการฝึกฝนอย่างเพียงพอ เพื่อแก้ไขปัญหากรณีเกิดอาการ stall ร่วงหล่น และตอบสนองไม่ทันเวลา ข้อ สอง เกิดอาการ stall ขณะนักบินพยายามบังคับเครื่องบินหลบพายุ ผู้เชี่ยวชาญระบุด้วยว่าอาการ stall นั้นอาจเกิดขึ้นได้ในขณะที่นักบินพยายามบังคับเครื่องบินให้เชิดหน้ามากจนเกินไปเพื่อหลบพายุ ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าการติดต่อครั้งสุดท้ายของเครื่องบินลำนี้กับหอบังคับการบินก่อนที่จะขาดการติดต่อเป็นการขอเพิ่มเพดานบินจากเดิม สามหมื่นสองพัน ฟุตเป็น สามหมื่นแปดพัน ฟุตเพื่อหลบพายุ คำอธิบายนี้อาจมีความผิดพลาดของนักบินเป็นองค์ประกอบสำคัญ ผู้เชี่ยวชาญระบุว่านักบินควรพยายามบังคับเครื่องบินให้หนีออกจากพายุล่วงหน้ามาก่อนแล้ว อีกทั้งนายอียานโตนักบินที่หนึ่งนั้นมีประสบการณ์เป็นพิเศษเป็นอดีตนักบินของกองทัพอากาศอินโดนีเซีย ข้อที่สาม เกิดน้ำแข็งเกาะสร้างความเสียหายแก่เครื่องยนต์ สำนักงานธรณีฟิสิกส์ภูมิอากาศวิทยาและอุตุนิยมวิทยาของอินโดนีเซียได้กล่าวโทษสาเหตุที่ทำให้ QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง นั้นตกกลางทะเลว่าเกิดจากสภาพอากาศที่น่ากังวลทำให้เครื่องบินลำนี้เป็นน้ำแข็งและระบุด้วยว่าตำแหน่งสุดท้ายที่เครื่องบินอยู่บนจอเรดาร์คือตำแหน่งเหนือทะเลชวาซึ่งสภาพอากาศทั่วไปนั้นเครื่องบินไม่สามารถบินได้เนื่องจากสภาพอากาศด้านบนจะทำให้เครื่องบินกลายเป็นน้ำแข็งแต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนโต้แย้งว่าทฤษฎีนี้ Airbus มีการจัดการที่ดีในขณะที่เครื่องบินบินผ่านที่อุณหภูมิเย็นจัด ข้อ สี่ มาตรฐานความปลอดภัยที่ย่ำแย่นอกเหนือจากสามทฤษฎีที่กล่าวไปข้างต้นยังมีการตั้งคำถามอย่างมากว่า สถิติความปลอดภัยอันย่ำแย่ของสายการบินนี้มีส่วนในอุบัติเหตุครั้งนี้หรือไม่ โดยเจ้าหน้าที่กล่าวว่า QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง นั้นขึ้นบินโดยไม่ได้รับอนุญาต เพราะเครื่องบินลำนี้ไม่ได้รับรายงานสรุปสภาพอากาศก่อนขึ้นบินอย่างเพียงพอ และข้อ ห้า การระเบิดกลางอากาศ เครื่องขัดข้อง หรือถูกวางระเบิด มีทฤษฎีนี้ขึ้นมาเกี่ยวกับการตกของ QZ แปดห้าศูนย์หนึ่ง ว่าเกิดจากการก่อเหตุระเบิดฆ่าตัวตายของนักบิน หรือแม้แต่การโจมตีของผู้ก่อการร้าย และในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยังไม่มีใครออกมาอ้างตัวเป็นผู้อยู่เบื้องหลังก็ตาม ทฤษฎีนี้ก็ยังมีความเป็นไปได้มากอยู่ ซึ่งทั้งหมดที่เรากล่าวมานั้นก็เป็นทฤษฎีที่ให้เพื่อนๆคิดตามกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เที่ยวบินนี้มีข้อสรุปของการตกมาแล้ว เพราะสุดท้ายเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางทีมงานคณะกรรมการความปลอดภัยด้านการขนส่งแห่งชาติของประเทศอินโดนีเซียก็ได้ยืนยันถึงสาเหตุหลักๆที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ตก สรุปใจความคร่าวๆได้ดังนี้ สาเหตุการเกิดอยู่ในลักษณะที่เกิดเหตุอย่างต่อเนื่อง เริ่มต้นด้วยอุปกรณ์บางส่วนที่แตกหักตามด้วยผลกระทบที่เกี่ยวข้อง และการที่นักบินได้แก้ไขอย่างผิดวิธี ซึ่งได้มีการเปิดเผยข้อมูลที่ไม่น่าเชื่อ ก็คือระบบควบคุมการเคลื่อนที่ของแผ่นหางดิ่ง หรือ System Controlling Rudder Movement ของเครื่องบินลำนี้ได้เกิดการแตกหักบริเวณรอยเชื่อม ซึ่งเกิดขึ้นแล้วหลายครั้ง โดยปัญหาในระหว่างการบินเกิดขึ้นถึง สี่ ครั้ง และการซ่อมแซมนั้นพบว่าเกิดปัญหาถึง ยี่สิบสาม ครั้งในช่วงเวลาที่ผ่านมา หลักฐานนั้นมีข้อบ่งชี้ว่ามีข้อบกพร่องในระบบควบคุมหางเสือหรือ rudder และการตัดสินใจที่ผิดพลาดของนักบิน คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้เครื่องบินลำนี้ตกลงสู่มหาสมุทร เพราะการค้นหาข้อมูลมีหลักฐานจากกล่องดำว่านักบินพยายามปิดคอมพิวเตอร์ที่ควบคุมระบบแผนหางดิ่งด้วยการรีเซ็ต circuit breaker นั่นเอง จากข้อมูลเครื่องบันทึกข้อมูลการบินหรือ Flight Data Recorder เอฟ ดี อาร์ นั้นได้มีการบันทึกไว้ประมาณ สามสิบ นาที ว่าหลังจากที่เครื่องขึ้นได้แล้ว ระบบ Rudder Trim หรือระบบควบคุมหางเสือของเครื่องบินลำนี้ไม่ทำงาน โดยมีข้อความเตือนถึง สี่ ครั้งในอุปกรณ์ Electronic Centralized Aircraft Monitoring หรือ อี แคม ซึ่งเป็นระบบแสดงผลของเครื่องบินค่าย Airbus ที่สามารถแสดงถึงข้อผิดพลาด และการแก้ไขปัญหาให้กับนักบินได้ทราบ โดยในช่วง สิบสี่ นาทีแรกนั้น มีการเตือนทั้งสิ้น สาม ครั้ง ซึ่งตัวของนักบินเองนั้น พยายามปฏิบัติตามข้อปฏิบัติการในแก้ไขระบบ อี แคม แต่หลังจากการเตือนครั้งที่ สี่ ตามอ้างอิงข้อมูลใน เอฟ ดี อาร์ นักบินได้ดึง circuit breaker ที่อยู่ในแผงควบคุมการบิน เพื่อรีเซ็ตระบบใหม่ ทำให้คอมพิวเตอร์ที่ทำหน้าที่ควบคุมการบิน นั้นถูกรบกวนทางไฟฟ้ากับอุปกรณ์ชิ้นนี้ หลังจากนั้นก็มีข้อความเตือนครั้งที่ ห้า จาก อี แคม ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการผิดพลาดของ เอฟ เอ ซี หรือคอมพิวเตอร์ที่ใช้ควบคุมการบิน และในข้อความเตือนครั้งที่ หก ก็เตือนว่าเครื่องบินจะเปลี่ยนจากระบบ Fly by wire เปลี่ยนเป็นทำงานสู่โหมด Alternate Law ทำให้ระบบควบคุมเครื่องบินโดยอัตโนมัตินั้นไม่สามารถทำงานได้ และส่งผลให้แผนหางดิ่งนั้นขยับไป สอง องศาทางด้านซ้าย ทำให้เครื่องบินเกิดการหมุนไปสู่วงเลี้ยวทำมุมถึง ห้าสิบสี่ องศา พูดง่ายๆก็คือการทำเช่นนี้ส่งผลให้ระบบการบินอัตโนมัติหรือ Autopilot ถูกปิดไปด้วย ทำให้เครื่องบินเสียการทรงตัว ด้วยเหตุนี้เองทำให้นักบินไม่สามารถควบคุมเครื่องบินในลักษณะ Alternate Law ได้ และเครื่องบินได้บินในลักษณะที่ผิดปกติ และเริ่มเกิดอาการ stall ร่วงหล่น ซึ่งเครื่องบินจะทำมุมปะทะมากเกินไป ทำให้สูญเสียแรงยก ซึ่งเกินกว่านักบินจะสามารถบังคับเครื่องบินได้ เพราะอยู่ในสภาพอากาศที่ไม่ค่อยปกติ อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่านักบินพยายามที่จะหยุดอาการ stall ร่วงหล่นนี้ แต่กลับกลายเป็นผลร้ายยิ่งขึ้น เพราะกลายเป็นว่าเครื่องบินได้เชิดหัวขึ้นไปที่ระดับความสูง สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ฟุต และทำการหมุนไปถึง หนึ่งร้อยสี่ องศา จากนั้นเครื่องบินได้เกิดอาการ stall ตกลงมาอีกครั้งอย่างรวดเร็ว และตกลงในทะเลในที่สุด นอกจากนี้ยังมีข้อบ่งชี้จากเครื่องบันทึกเสียงในห้องนักบิน หรือ Cockpit Voice Recorder ซี วี อาร์ แสดงให้เห็นถึงความสับสนของการปฏิบัติหน้าที่ระหว่างกัปตันและนักบินผู้ช่วย ข้อมูลที่ได้ยินจาก ซี วี อาร์ ก็คือ เมื่อเครื่องบินอยู่ในลักษณะบินขึ้น ตัวของกัปตันเองนั้นได้สั่งคำสั่งเป็น pull down ทั้งๆที่การที่ต้องการให้เครื่องบินบินลงนั้น กัปตันควรจะพูดว่า push down หรือผลักคันบังคับไปข้างหน้า เพื่อกดหัวเครื่องบินลง แต่พอกัปตันพูดผิดไปพูดว่า pull down หรือดึงลง กลายเป็นว่านักบินผู้ช่วย ก็ดึงคันบังคับลงทำให้เครื่องบินนั้นเชิดหัวขึ้นไปแทน และด้วยระบบการบินของ Airbus เป็นแบบเฉลี่ยคำสั่งของนักบินทั้งสองคน เหมือนกับกรณีของเครื่องบิน Air France สี่สี่เจ็ด ก็ทำให้นักบินนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงอาการ stall ได้นั่นเอง เพราะกัปตันและนักบินดันไปทำสิ่งที่ตรงข้ามกัน คอมพิวเตอร์จึงเฉลี่ยคำสั่งมาคนละครึ่งทำให้เครื่องบินนั้นเชิดหัวอยู่แบบเดิม ซึ่งทั่วไปแล้วการฝึกอบรมส่วนใหญ่ของนักบิน จะทำการฝึกอบรมในลักษณะที่เครื่องบินวิ่งขึ้นและลงจอด ซึ่งเป็นช่วงที่โอกาสเกิดอุบัติเหตุมากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เกิดขึ้นระหว่างบินบนอากาศ แต่หากสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเกิดขึ้นจริงบนอากาศ จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงในแบบกรณีนี้ ตามรายงานได้เปิดเผยว่าการตัดสินใจที่ผิดพลาดทำให้กัปตันและนักบินผู้ช่วยไม่สามารถควบคุมเครื่องบินไว้ได้ และเครื่องบิน Airbus ลำนี้ตกอยู่ในภาวะปีกไม่มีแรงยก หรือ stall ร่วงหล่นเป็นเวลานาน เกินกว่าที่นักบินทั้งสองจะกู้สถานการณ์ของเครื่องบินลำนี้กลับมาได้ และผลการสอบสวนข้อมูลยังระบุด้วยว่าไม่พบข้อบ่งชี้ว่าสภาพอากาศที่เลวร้ายภายนอกส่งผลกระทบต่อเครื่องบินลำนี้ เพราะสภาพอากาศในบริเวณนั้น แม้เครื่องบินจะเจอสภาพ turbulence หรือกระแสอากาศไม่ราบเรียบ แต่ในขณะนั้นก็พบว่ามีเครื่องบินอีกถึงเจ็ดลำด้วยกันที่บินผ่านในบริเวณนั้น และจบลงด้วยความปลอดภัย และสิ่งที่น่าตกใจอย่างยิ่งก็คือ หลังทีมสืบสวนสาเหตุได้เจาะลึกเข้าไป ก็ได้พบประวัติการซ่อมบำรุงของเครื่องบินลำนี้ พบว่าจุดที่เครื่องบินมีปัญหาเป็นระบบควบคุมหางเสือนั้นเคยเกิดปัญหามาแล้วถึง ยี่สิบสาม ครั้งในรอบระยะเวลา สิบสอง เดือน แต่ไม่มีการแก้ไขให้ดีกว่าเดิม และปิดท้ายด้วยข้อมูลที่ว่าก่อนวินาทีที่เครื่องบินลำนี้จะร่วงดิ่งลงสู่ทะเลชวา นักบินผู้ช่วยชาวฝรั่งเศส เรมี่พีเซล เป็นคนควบคุมเครื่องแทนที่จะเป็นกัปตันอีดียันโต ซึ่งเป็นอดีตนักบินเครื่องบินขับไล่ที่มีประสบการณ์สูง และผ่านชั่วโมงบินมาแล้วถึง สองหมื่น ชั่วโมง เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจเป็นอย่างมาก การเกิดอุบัติเหตุกับ Airbus เอ สามสองศูนย์ สองร้อย ครั้งนี้ เป็นอุบัติเหตุด้านการบินที่ร้ายแรง โดยก่อนหน้านี้ได้เกิดเครื่องบินของมาเลเซียแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ เอ็ม เอช สามเจ็ดศูนย์ หายไปในมหาสมุทรอินเดีย และอุบัติเหตุของเครื่องบินเที่ยว สองสองสอง ของทรานเอเชียที่ไต้หวัน และทั้งหมดนี้ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับสาเหตุและเรื่องราวที่ทำให้เครื่องบินแบบ Airbus เอ สามสองศูนย์ สองร้อย ลำนี้ไม่สามารถเดินทางไปถึงจุดหมายปลายทางตามที่ตั้งใจไว้ อย่างไรก็ตามต้องขอแสดงความเสียใจแก่ญาติของผู้เสียชีวิตทุกคนด้วยนะครับ และขอให้ดวงวิญญาณทุกดวงไปสู่สุคติด้วย สำหรับ อี พี นี้ก็จบลงไปแล้วสำหรับเรื่องราวล่าสุดของเครื่องบินตกที่ทะเลชวา เที่ยวบินที่ คิว แซด แปดห้าศูนย์หนึ่ง และเช่นเคย ถ้าเพื่อนชอบคลิปของช่องเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้า อยากฟังเรื่องราวของลำไหน คอมเมนต์มาไว้ข้างใต้นี้เลย ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ